ย้อนกลับไปเมื่อปี2002วันที่1กรกฎาคมผู้ปกครองรวมถึงนักเรียนชั้นประถมกว่า60ชีวิตกำลังจะเดินทางออกจากกรุงมอสโกไปยังเมืองบาร์เซลโลนาประเทศสเปนเพื่อไปทัศนศึกษาบนชายหาดอันเงียบสงบและชมทิวทัศน์อันสวยงามของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมด เดินทางโดยเครื่องบินโดยสารตูเปลอฟ TU-154M ของสายการบินแบชชิเรียเน l ไล e ์เที่ยวบิน BTC-2937 เที่ยวบินนี้จะใช้เวลา4ชั่วโมง20นาทีโดยได้เดินทางออกจากสนามบินมอสโกโดโมเดโดโวประเทศรัเสเซียเพื่อไปอยังเมืองบาร์เซลโลนาเวลา18นาฬิกา48นาที เที่ยวบิน BTC 2937ทำการเทคกออฟออกจากสนามบินตามกำหนดการหลังจากเทค e ออฟเป็นเวลา2ชั่วโมง46นาทีเวลา21นาฬิกา34นาทีขณะที่ทำการบินที่ความสูง36,000ฟุตเหนือน่านฟ้าประเทศเยอรมน,นีบริเวณใกล้กับเขตโครมแดนที่ติดกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และอีกเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเศษเท่านั้นก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่เมืองบารเซโลนาเสียงแจ้งเตือนภายในห้องนักบินก็ดังขึ้นเป็นเสียงแจ้งเตือนโดยระบบความปลอดภัยของเครื่องบินให้ระวังเครื่องบินอีกลำที่กำลังมุ่งหน้ามายัางทิศท,ทางเดียวกับพวกเขา และเตือนให้นักบินทําการหลีกเลี่ยงการประทะโดยเร็วที่สุดผู้โดยสารบนเครื่องบินสามารถรับรู้ได้ถึงความผิดปกติเมื่อนักบินทําการเปลี่ยนระดับความสูงอย่างกระทันหันแต่ผ่านไปเพียงแค่ไม่ถึง1น,นาทีก่อนที่ผู้โดยสารจะสังเกตเห็นเพียงแค่แสงไฟดวงเล็กที่กําลังเข้ามาใกล้ขึ้นผู้โดยสารที่รวมถึงนักเรียนหลายสิบชีวิต ยังไม่ทันที่จะรู้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เครื่องบิน tu 1 5 4 m ของสายการบิน Bashkirian Airlines เที่ยวบิน btc 2 9 3 7ชนเข้ากับเครื่องบินขนส่งสินค้า boeing 757 cargo jet ของสายการบิน dhl international aviation เที่ยวบิน dhl 6 1 1ทุกอย่างเกิดขึ้นกลางอากาศเหนือตัวเมืองอุบลิงเอนบริเวณเขตชายแดนในประเทศเยอรมน,นีใกล้กับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด71คนเป็นผู้โดยสารและลูกเรือบนเครื่องบินของสายการบินแ Ba ชคริเอร์ a อไลน์69คนและผู้เสียชีวิตอีกสองรายคือกัปตันและนักบินผู้ช่วยบนเที่ยวบิน DHL 611ทีมสืบสวนลงพื้นที่เพื่อเก็บกู้กล่องดำและหลักฐานเพื่อเรียบเรียงสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดและสืบสวนให้ได้ว่าใคร คือผู้ที่ต้องรับผิดชอบในคืนนั้นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลักในเหตุการณ์นี้ก็คือเที่ยวบิน DHL 6 1 1เที่ยวบิน BTC 2937และสุดท้ายก็คือผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณขณะนั้นการควบคุมการจราจรทางอากาศเหนือตัวเมืองอูเบลิงเอน อยู่ในเขตความรับผิดชอบของศูนย์ควบคุมการบินซูริกแอเรียคอนโทรลเซ็นเตอร์ดำเนินงานโดยบริษัทเอกชนที่ชื่อว่าสกายไกด์มีศูนย์ควบคุมตั้งอยู่ในเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์การสืบสวนจากฝั่งของเที่ยวบิน DHL 611เริ่มต้นขึ้นที่สนามบินมิลานเบอร์กาโมประเทศอิตาลีเวลา21นาฬิกานาที เครื่องบิน Boeing 7-57 c a r g o จเที่ยวบินขนส่งสินค้า DHL 611กเทคออฟออกจากสนามบินมุงน้าขึ้นสู่ทิศเหนือเพื่อไปส่งสินค้ายัางเมืองบรัสเซลประเทศเบลเยียม15นาทีถัดมาหลังจากการเทคออฟเมื่อเวลา21นาฬิกาย1นาทีเที่ยวบิน DHL 611 ได้บินเข้าสู่เขตควบคุมการบินซูริ c แอเรียคอนโทรลเซ็นเและทำการขออนุมัติการไต่ระดับไปที่36,000ฟุตโดยเหตุการณ์ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติจนกระทั่งเวลา21.34นาฬิกา34นาทีระบบ t c a s หรือ Traffic Alert and Collision Avoidance System เป็นระบบที่ถูกออกแบบมา เพื่อป้องกันการชนกันกลางอากาศได้มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น Tra vers, Tra vers. โดยระบบ T-CAS จะแบ่งการแจ้งเตือนเป็น3ระดับในขั้นแรกคือการที่ระบบสามารถระบุได้ว่ามีอากาศยานอยู่ในบริเวณโดยรอบแต่ยังไม่ถูกระบุว่าเป็นอันตรายโดยจะทำการแจ้งเตือนให้นักบินเห็น บริเวณหน้าจอของแผงควบคุมการบินในขั้นที่2เมื่ออากาศยานเข้ามาใกล้ามากขึ้นอยู่ในเขตท,ที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ระบบจะทำการแจ้งเตือนให้นักบินทราบด้วยเสียงเพื่อให้นักบินได้ตระหนักถึงอากาศยานถึงแม้ว่าจะละสายตาออกจากหน้าจออยู่ก็ตามและสุดท้าย เมื่อมีอากาศยานกำลังมุ่งหน้าเข้ามาใกล้จนมีระยะห่างน้อยกว่า4กิโลเมตรและมีระดับความสูงห่างกันไม่ถึง850ฟุตระบบจะทำการแจ้งเตือนขั้นสุดท้ายโดยการสั่งให้เครื่องบินทั้งสองลำเปลี่ยนระดับการบินโดยทันทีโดยอาจจะให้อากาศยานลำใดลำหนึ่งเพิ่มระดับความสูงและอากาศยานอีกลำ ทำการลดระดับลงทันทีหลังจากที่ระบบ T-CAS ทำการแจ้งเตือนขั้นที่2ได้เพียงแค่14วินาทีเวลา21นาฬิกา34นาทีระบบได้ทำการแจ้งเตือนขั้นสุดท้ายแก่นักบินในห้องนักบินของ DHL 611ให้ทำการลดระดับลงทันทีนักบินได้ทำการปิดระบบออโต้พายโล และทำการลดระดับด้วยตนเองแต่เพียงแค่ไม่กี่วินาทีก่อนที่ระบบจะย้ำให้ทำการลดระดับอย่างเร่ง <Incre ase S 1> ด่วนอีกครั้งนักบินก็สังเกตเห็นถึงเครื่องบินอีกลำกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาจากทางด้านขวานักบินพยายามดันคันโยกเพื่อทำการลดระดับจนสุดแต่นั่นก็ไม่เพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงการชนนี้ได้ แผนหางระดับหรือ vertical stabilizer ของ DHL 611ชนเท่ากับกลางลำตัวของเที่ยวบิน BTC 2937ทำให้สูญเสียแพนหางระดับไปมากกว่า80%นักบินพยายามบินต่อไปอย่างสุดความสามารถแต่ก็สามารถทรงตัวอยู่ได้ไม่นานก่อนที่จะตกลงสู่ผืนป่าอันมืดมิด2ไมล์ ห่างจากจุดที่เกิดการประทะทีมสืบสวนได้วิเคราะห์จากเครื่องบันทึกเสียงและพบว่า DHL 611ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของระบบ t c a s อย่างเคร่งครัดอีกทั้งพยายามอย่างเต็มที่แล้วในการหลีกเลี่ยงการประทะโดย DHL 611ขณะนั้นไม่ได้ทำการติดต่อสื่อสารกับศูนย์ควบคุมการบินซูริกแต่อย่างใด ทีมสืบสวนจึงพุ่งประเด็นไปที่ผู้ต้องสงสัยที่เหลืออยู่หรือว่าทั้งหมดนี้อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานผิดพลาดของระบบ t c a s สอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของ BTC2937 และสุดท้ายก็คือผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้ ซึ่งซูริกแอเรียคอนโทรลเซ็นเหรือศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศซูริกในช่วงเวลาที่เกิดเหตุมีผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศปฏิบัติหน้าที่อยู่สองคนซึ่งต่างคนต่างแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองแต่ในคืนนั้นการทำงานของผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศก็มีข้อจํากัดบางอย่างเนื่องจากมีการซ่อมบำรุงระบบสื่อสาร ทำให้ในบางช่วงเวลาอุปกรณ์สื่อสารบางอย่างอาจจะไม่สามารถใช้งานได้จนกระทั่งผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศท่านหนึ่งได้ลุกขึ้นออกไปพักเบรกทำให้เหลือเพียงผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศแค่หนึ่งคนคอยทำงานทั้งสองส่วนเพียงลำพังแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเวลากลางคืน เป็นช่วงเวลาที่มีการจราจรไม่หนาแน่นแต่ในคืนนั้นกลับมีอีกหนึ่งเที่ยวบินที่ทำการบินเข้ามาในเขตความรับผิดชอบช้ากว่ากําหนดนั่นก็คือสายการบิน a อ r o l ลอ์เที่ยวบิน aef 1135ซึ่งเที่ยวบินนี้ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศที่มีหน้าที่รับผิดชอบคือผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศที่เพิ่งลุกออกจากโต๊ะทำงานเพื่อไปพักเบรก อีกทั้งระหว่างโต๊ะทำงานทั้งสองคนก็มีระยะห่างกันพอสมควรมีจอรเรดาร์กับวิทยุสื่อสารที่แยกกันโดยสิ้นเชิงหากผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศท่านนี้ต้องการติดต่อสื่อสารกับเที่ยวบิน aef 1135ก็จะต้องเลื่อนเก้าอี้และละสายตาออกจากหน้าจอรเรดาร์ของตนเองทุกอย่างเริ่มขึ้นเวลา18นาฬิกา48นาที เที่ยวบิน BTC 2 9 3 7เดินทางออกจากกรุงมอสโกมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตกโดยภายในห้องนักบินมีนักบินทั้งหมดถึง5คนขณะที่แสงอาทิตย์กำลังค่อยๆอ่อนลงเหลือเพียงแค่ความมืดมิดโดยรอบทำให้ทัศนวิสัยจากห้องนักบินในขณะนั้นเหลือเพียงแค่ไม่ถึง10ไมล์ด้านหน้า เวลา21นาฬิกา30นาที10นาทีหลังจากที่ DHL 611ได้บินเข้าสู่เขตควบคุมการบินซูริกก็ตามมาด้วย Bashkiria n Airlines เที่ยวบิน BTC 2937ได้บินเข้าสู่เขตควบคุมการบินซูริกที่ความสูง36,000ฟุตเช่นเดียวกันและได้ทำการติดต่อกับผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศทันที ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศขนาดนั้นที่ต้องรับมือกับหลายเที่ยวบินอยู่แล้วโดยในขณะนั้นเองมีอีกหนึ่งเที่ยวบินนั่นก็คือ AEF 1135ที่ต้องการที่จะทำการลงเจอะณสนามบินฟรีดิกซาร์ฟนในบริเวณใกล้เคียง 1135 1135โดยหน้าที่ของผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศมีหน้าที่นำทางเที่ยวบินนี้ไปยังสนามบินโดยใช้วิทยุสื่อสารบริเวณโต๊ะของเพื่อนร่วมงาน และทำการประสานงานติดต่อกับหอบังคับการบินที่สนามบินการประสานงานกับสนามบินสามารถทำได้โดยโทรศัพท์ไปแจ้งโดยตรงแต่แล้วก็เกิดอุปสรรคขึ้นอุปสรรคเกิดขึ้นโดยที่ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศไม่ทราบนั่นก็คือในขณะนั้นเนื่องจากการซ่อมบำรุงระบบสื่อสารทำให้โทรศัพท์ที่ติดตั้งไว้บนโต๊ะทำงาน ไม่สามารถรับสายหรือโทรออกใดๆได้ชั่วคราวเวลา21 3นาฬิกา33นาทีขณะที่ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศกำลังจดจ่อกับการสื่อสารกับเที่ยวบิน AEF 1 1 3 5ที่กำลังเข้าใกล้ระยะการลงจอดนั้นอีกทั้งพยายามโทรออกเพื่อติดต่อกับสนามบินฟรีดิกซาเฟนอยู่หลายครั้ง ก็ไม่ทันได้สังเกตเลยว่าขณะนี้เที่ยวบิน BTC 2 9 3 7และ DHL 6 11, 1 1ที่ปรากฏอยู่บริเวณหน้าจอเรดาร์ของโต๊ะทำงานตนเองกำลังมุ่งหน้าเข้าหากันที่ระดับความสูงเดียวกันและในขณะนั้นเองก่อนที่ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศจะรับรู้ถึงสถานการณ์ เสียงที่บันทึกได้จากห้องนักบินบนเที่ยวบิน BTC 2 9 3 7บันทึกได้ว่าขณะนี้นักบินเริ่มตระหนักถึงสถานการณ์หลังจากที่สังเกตเห็นเที่ยวบินที่อยู่ในระยะใกล้บนหน้าจอเรดาร์ของระบบ T-CAS และเริ่มที่จะมองหาออกไปในความมืดตัดกลับมาที่ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศ หลังจากที่พยายามโทรหาสนามบิน Friedrichshafen ถึง3ครั้งสุดท้ายก็ได้เลิกพยายามและได้บอกกับเที่ยวบิน AEF-1135 ว่า a e r l o i 1135 a e r l o i 1135ไปก d s yeah, I lost my phone connection to Friedrichshafen uh, Could you please call them on your second set? Uh, 124.35 And uh, tell them you're coming ILS 24 with uh, 20 miles now Okay, การ <Thank you. S 1> พยายามติดต่อกับสนามบินเฟรดิกซาเฟนที่ควรใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีกลับกินเวลาอันมีค่าเกือบ10นาทีอีกทั้งยังดึงความสนใจจากหน้าจอเรดาร์ของตนเอง21นาฬิกา34นาทีและแล้วในห้องนักบินของ BTC2937 เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น และก็ตามมาด้วยเสียงของผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศานั่นนั่นหมายความว่าในขณะนี้ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศได้สังเกตเห็นแล้วว่า เครื่องบินทั้งสองลำกำลังพุ่งเข้าหากันและหากไม่รีบแก้ไขก็อาจจะเกิดการประทะกันได้จึงได้สั่งให้ BTC 2 9 3 7ทําทำการลดระดับลง1,000ฟุตซึ่งควรจะเป็นระยะห่างที่ปลอดภัยนักบินได้ยินเช่นนั้นจึงรีบทำการลดระดับลงทันทีและทันทีหลังจากที่ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศออกคำสั่งเสร็จก็มั่นใจว่า สถานการณ์ขณะนี้จะกลับคืนสู่ปกติในไม่ช้าแต่แล้วเสียงที่ทำให้เกิดความสับสนก็ดังขึ้นเมื่อระบบ T-CAS บนเที่ยวบ,บิน BTC 2937กลับบอกให้ทำการไต่ระดับซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศได้สั่งและในเวลาเดียวกันเที่ยวบิน DHL 611 ที่กำลังมุ่งหน้ามาจากทางซ้ายก็ได้รับคำสั่งจากระบบ t c a s ให้ทำการลดระดับแต่สิ่งที่น่าตกใจก็เกิดขึ้นเมื่อนักบินบนเที่ยวบิน BTC 2937กกลับตัดสินใจทำตามคำสั่งของผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศ ซึ่งเป็นคําสั่งเดียวกันกับที่ DHL 611ได้รับจากระบบ TCAS ในขณะที่เครื่องบินทั้งสองลำกำลังทำการลดระดับพร้อมๆกันนั้นสุดท้ายเสียงจากผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศก็กดังขึ้นอีกครั้งในครั้งนี้กลับบอกเที่ยวบิน BTC 2937 ว่าให้ระวังเครื่องบินที่อยู่ทางขวาของพวกเขาซึ่งในความเป็นจริงแล้วเครื่องบิน DHL ที่กำลังมุ่งหน้ามานั้นอยู่ทางซ้ายซึ่งนี่เป็นข้อมูลที่สำคัญที่อาจจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทั้งหมดได้ climb. Climb. ระบบช c a s ส <ase> ย้ำเตือนให้นักบินทำการไต่ระดับขึ้นอีกหลายครั้งก่อนที่นักบินจะเห็นเครื่องบินอีกลำ พุ่งมาหาพวกเขาจากทางด้านซ้ายและสุดท้ายก็เกิดการประทะขึ้นเสียงจากวิทยุดังขึ้นอีกครั้งซึ่งเป็นเสียงที่คาดว่านักบิน DHL 611พยายามที่จะขอความช่วยเหลือ โดยส่งสัญญาณคล้ายกับรหัสมอสตามมาด้วยเสียงลมและสุดท้ายก็เงียบหายไปผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศที่ไม่รู้เลยว่าเพิ่งมีอุบัติเหตุครั้งใหญ่เกิดขึ้นและคิดว่าตอนนี้สถานการณ์ได้กลับสู่สภาวะปกติแล้ว จึงได้ทําการติดต่อสื่อสารกับเที่ยวบิน AEF 1135ตามปกติก่อนที่สุดท้ายจะพยายามติดต่อกับเที่ยวบิน BTC 2937อีกหลายครั้งแต่ก็ไร้ซึ่งเสียงตอบรับหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดถูกเรียบเรียงขึ้นมาจนครบถ้วนก็เกิดคำถามที่สำคัญมากมายตามมา เพราะอะไรผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศที่ควรจะเห็นตำแหน่งทั้งหมดถึงได้แจ้งกับ BTC 2937ว่าให้ระวังทางขวาแทนที่จะบอกว่าทางซ้ายอีกทั้งในศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศทำไมถึงไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนใดๆเกิดขึ้นและสุดท้ายเมื่อระบบ T-CAS แ,แจ้งเตือนให้ทำการไต่ระดับ แต่ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศสั่งให้ทำการลดระดับนักบินควรทำตามคําสั่งของใครกันแน่จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศอายุ35ปีผู้มีประสบการณ์ทำงานมากถึง8ปีและอีกทั้งยังไม่เคยมีประวัติการทำงานที่ผิดพลาดร้ายแรงใดๆทีมสืบสวนจึงเหลือเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเดียวเท่านั้น นั่นก็คือความเครียดจากภาระงานการติดต่อสื่อสารที่ไม่ราบรื่นและดึงสมาธิจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไปเกือบทั้งหมดแต่อ้างอิงจากประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาหลายปีคาดว่าทำให้ผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศตัดสินใจที่จะรับมือกับสถานการณ์ทั้งหมดเองโดยไม่ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานที่กำลังพักเบรก แต่แล้วสิ่งที่ควรจะเป็นด่านสุดท้ายก่อนจะเกิดความผิดพลาดก็คือระบบแจ้งเตือนที่ติดตั้งไว้กับเรดาร์ในศูนย์ควบคุมการบินการสืบสวนกลับพบว่าในการซ่อมบำรุงระบบสื่อสารทำให้อุปกรณ์เรดาร์อยู่ในโหมดการใช้งานสำรองทำให้ไม่สามารถแจ้งเตือนใดๆได,ได้คำถามถัดมาก็คือเมื่อระบบ T-CAS ได้ทำการออกคำสั่งพร้อมกับผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศนักบินควรจะทำอย่างไรจากคู่มือการบินขององค์กรการบินระหว่างประเทศระบุไว้ชัดเจนว่าในกรณีที่อาจจะเกิดการชนกันขึ้นระบบ t c a s จะมีอำนาจสูงสุดนับว่าเป็นระบบป้องกันความผิดพลาดขั้นสุดท้ายแต่กับตันบนเที่ยวบิน BTC 2937 กลับยึดมั่นในคําสั่งของผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศโดยในขณะนั้นมีนักบินอยู่ทั้งหมดถึง5คนและไร้ซึ่งเสียงคัดค้านใดๆทั้งสิ้นทีมสืบสวนจึงต้องย้อนกลับไปตรวจสอบที่คู่มือการบินของสายการบิน b a บส i r i a n a แ r l i n e s และพบว่าในคู่มือมีการพูดถึงส,งสถานการณ์ลักษณะนี้แต่ไม่มีการพูดถึงสิ่งที่นักบินต้องทำเพื่อหลีกเลี่ยงการประทะ อีกทั้งยังมีข้อความบางส่วนในคู่มือที่ระบุว่าผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศมีอำนาจสูงสุดในสถานการณ์นี้ 40, 30, 20, หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทีมสืบสวนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้ออกคำแนะนำและปรับปรุงข้อบังคับกับหลายฝ่ายเพื่อให้มั่นใจว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกโดยได้แนะนำว่า ในการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศกับฝ่ายซ่อมบำรุงต้องมีการแจ้งรายละเอียดในการซ่อมบำรุงให้ชัดเจนและอีกทั้งยังต้องเลือกเวลาที่เหมาะสมผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่อย่างน้อยสองคนและแยกภาระงานกันอย่างชัดเจนสุดท้ายไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม ให้ยึดมั่นคําสั่งที่ได้รับจากระบบ t c a s ที่เปรียบเสมือนด่านสุดท้ายก่อนที่จะถึงความผิดพลาดทั้งหมดนี้สำหรับเอพิโซดนี้ต้องขออภัยก่อนเลยนะครับที่ใช้เวลานานกว่าเอพิโซดอื่นๆแต่ก็เพื่อข้อมูลที่หนักแน่นและเพื่อภาพประกอบที่ชัดเจนหากผู้ชมท่านใดมีสารคดีที่อยากให้มานำเสนอสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และผมจะพยายามทำสารคดีตอนใหม่ๆมาให้รับชมโดยเร็วที่สุดเลยนะครับ